สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาทำความรู้จักกับการ branch นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธี branch สองวิธีนะครับ branch วิธีแรกนะครับ ก็จะเป็นการใส่ตัว T แบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการแยกแขนงออกไป จะมีทั้งขนาดเท่ากันหรือขนาดต่างกันนะครับ แบบนี้นะครับ branch อีกวิธีหนึ่งก็คือการ sub in นะครับในโปรแกรมนะครับ เบื้องต้นผมก็จะทำการคลิกขนาดท่อที่ผมจะ branch นะครับ มา แล้วมาเลือกจุดที่ผมจะ branch สังเกตที่ Command Line นะครับ พอเราเลือกมาแล้วนะครับ จะมีคำว่า sub in อยู่นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า st นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ดึงขึ้นไป หรือลากออกไปด้านข้างที่ผมต้องการ ผมอันนี้ผมจะดึงขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้จะต่อกันละ เป็นการ sub in หรือการขี่ม้านะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ตรง patch นะครับ ก็คือใส่ reinforce ให้นะครับ ให้เราคลิกครอบไปที่บริเวณนี้นะครับ จะมี point ที่ทำการเชื่อมต่อกันอยู่ ให้เรามองหา drop down แบบนี้ Substitute Part คลิกลงมานะครับ จะมีคำว่า Reinforcement Option อยู่ตรงนี้ เลือกไปที่ Add Reinforcing Patch ตรงนี้นะครับ ก็จะมี patch ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับการ branch สองอย่างก็คือ branch แบบ Fitting ที่เป็นตัว Fitting แล้วก็ branch แบบ Sub in ที่เป็นท่อชนกับท่อ แล้วก็แสดงภาพ patch นะครับในโปรแกรม สาม ดี Plant